คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวทีจะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว2 0 2 0เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ส5 6 7าหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว33มวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่16 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2 5 6 5ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2 5 6 5 9บวก2เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก7เป็น26 ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายน2565ออก036ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวบน79ได้เลขดับ8 8ก็ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบนงวดวันที่หนึกุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่17มกราคม2,567 1บวก0เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก6เป็น11 11บวก9เป็น20ก็จะได้เลขดับ0ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่1บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่16 2ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2,565ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2,565 9 9บเวก9เป็น18 18บวกหเป็น24 24ิบวกเเป็น31 3สิบเวกเเป็น38ก็จะได้เลขดับ8เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายนสองพร้อยหกออก0 3 8ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับ จะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวบน7 9ได้เลขดับ4 4ก็ไม่มีในสองตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่สาติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับสองตัวบนงวดวันที่1นึ่กุมภาพันธ์สองพที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่17มกราคม2 5 6 7 หนบวกหเป็น2 2งบวกหเป็น8 8ดบวกเเป็น17 17จบเวกเเป็น26ก็จะได้เลขดับ6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่ห บวกด้วยแถวที่12ครั้งและบวกด้วยแถวที่11ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ2ตัวบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16กันยายน2565 5ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1กันยายน2565 2บวก3เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9 เกบวกเเป็น18ก็จะได้เลขดับ8เลขท้าย2ตัวบนงวดวันที่16กันยายน2565ออก03 8ไม่มีใน2ตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน7,9ได้เลขดับ8 8ก็ไม่มีในสองตัวบนดับ2ตัวบนเป็นงวดที่33ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับ2ตัวบนงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ0ย์บวกเเป็น7 7จ็บวกสเป็น11 11อ็บเวกสเป็น15 15้าบวกสเป็น17ก็จะได้เลขดับ7ถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปากหลักร้อยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือน โดยไม่เสียดอกเบีย้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ไอเยของผมนะครับ a 1 9 hlvru มีอํนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุไลนยเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยรลย์ไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกําลังใจในการทําคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ